ไอ้ซอมบี้แม่งเยอะเฮียเลยว่ะไม่ไปจากนี้กูตายแล้ว แม่งโคตรเยอะเลย
อ่ะ
ไอ้เกมสกรรมที่ผมเล่นกับพี่กั๊กซอมบี้โคตรเยอะเลยเยอะชิบหายเลย เหี้ย ไปพี่กั๊กให้พี่กั๊กรับมือกับซอมบี้ไปเดี๋ยวทำเดินคุยของให้
รอด
พลาดแล้วพี่กั๊กออกเกมแล้ว พี่กั๊กออกเกมผมก็ไปอาบแล้ว ไกด์เป็นคนจีน
นั่นเลย เออ
ไกด์คนจีนพูดไทยได้ผมว่า
ไม่ชัด
ผมว่าแล้วสำเนียงท่าทางคนนี้เหมือนคนจีนที่พยายามพูดไทย ผมเคยเจอ นี่อยู่ไอ้ไกด์คนจีนที่ภูเก็ตอะ ไอ้เหี้ยแม่งจีนแท้ๆเลยนะไอ้สัสแต่แม่งพยายามพูดภาษาไทยก็พูดได้ แม่งบอกแม่งเข้าคอร์สเรียนภาษาไทย
โค้ช ภาษาไทยกับภาษาจีน
แม่งบอกแม่งเข้าคอร์สเรียนภาษาไทยมาหลายปีเลยก่อนที่ไอ้นี่ และไอ้โรงเรียนรับสอนภาษาไทยให้ไกด์คนจีนอะแม่งคือโรงเรียนรับสอนภาษาจีนให้กับคนไทยอะ ไอ้เหี้ย
How pathetic. You'll soon be torn apart by my teeth. If you want to leave this house, you'll have to die to do so.
ดูดิ
แอดมินบอกว่ากด F1 เชียร์เล่น เล่นหลายเกมเกินมึนกับการกดปุ่มไหม
I shall I, as the Lord of land, cannot be defeated.
มึงไปขโมยจากใครมา Advanced Sniper Bullet
How pathetic. You'll soon be torn apart by my teeth. If you want to leave this house, you will have to die with your soul.
4 นาที 58